วัสดีวันนี้พบกัน สุขใจจังฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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 โอลาลาโอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออนนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูออนมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะ ชื่อว่าเพลงจับไวๆก่อนอื่นนะคะครูออนจะพาเด็กๆ ไปฝึกร้องเพลงกันก่อน โดยเด็กๆ จะต้องฝึกร้องเพลงตามครูออนทีละหนึ่งท่อน จากนั้นเราก็จะมาทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฝึกร้องเพลงกันเลยนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าจับไวๆ โดยเด็กๆ จะต้องฝึกร้องตามครูออนทีละหนึ่งท่อนก่อนนะคะ จากนั้นเราค่อยมาทำท่าทางประกอบเพลงกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปฝึกร้องเพลงกันเลยค่ะ เพลงจับไวๆ เดี๋ยวอ่านตามนะคะ จับหัว ตา หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ ค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องร้องได้แน่ๆเลย เรามาร้องไปพร้อมกันนะคะ รอบที่หนึ่งนะคะ เพลงจับไวๆเป็นตัวนะคะ จับหัวตาหูหัวไหล่จับไวๆจับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดืออีกรอบค่ะ จับหัวตาหูหัวไหล่จับไวๆจับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ พอร้องได้กันใช่ไหมคะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำท่าทางประกอบเพลงนี้กันเลยค่ะ เด็กๆคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้เด็กๆฝึกร้องเพลงจับไวๆกันไปแล้ว จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำท่าทางประกอบเพลงกันค่ะ โดยที่เด็กๆจะต้องดูครูออนไปทีละท่อนละท่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ท่อนแรกนะคะสำหรับเพลงจับไวๆ จับหัว ตา หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปาก ตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ อีกรอบนะคะ จับหัว ตา หู หัวไหล่ จับไวๆ จับจมูก ปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดืออ่ะพร้อมๆกันเลยค่ะไปพร้อมกับร้องเพลงนะคะหนึ่งสองสามจับหัวตาหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวตาหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือเก่งมากเลยค่ะเด็กๆน่ารักที่สุดเลยเด็กๆทำได้น่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็ไปฝึกร้องฝึกเต้นกันเป็นประจำแล้วก็มาเต้นให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งนะคะ โอ้ย หนักจังเลย หนักจังเลยค่ะเด็กๆเมื่อกี้นะคะคุณครูออนอะไปตลาดมาตลาดข้างโรงเรียนเรานี่เองค่ะ ซื้อของมาหนึ่งอย่างค่ะเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าอะไรอยู่ข้างในนี้จะบอกอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยประสาทสัมผัสกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ แทนแทนแอบดูก่อนอะไรอยู่ข้างในนะ คุณครูอาจจะยังไม่บอกเด็กๆนะคะแต่ก่อนอื่นจะให้เด็กๆลองฝึก สัมผัสดูนะคะว่าเมื่อเด็กๆสัมผัสแล้วจับดูแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรนะคะอ่าและเด็กๆคิดถึงอะไร จากนั้นนะคะให้เด็กๆใช้มือเคาะให้เกิดเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเอะเสียงมันเป็นยังไงนะฟังเสียงแล้วเด็กๆนึกถึงอะไรนะคะครูออนจะให้เด็กๆทุกคนได้ลองสัมผัสและลองเคาะให้เกิดเสียงทุกๆคนเลยค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนั่งให้เรียบร้อยเลยค่ะขนมจีบ ซาลาเปา ข้าวต้มมัดเดี๋ยวครูออนจะเดินไปหาเด็กๆทุกคนเลยนะคะ โอ้โหหนักจังเลยเหมือนอะไรนะเนี่ยเอ๊ะหรือว่าคุณครูออนเอาหินใส่มาในนี้นะ หรืออะไรนี่ข้าวสารแน่เลยสิบกิโลอ่าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ น้องเอลองก่อนคนแรกเลยเดี๋ยวให้น้องเอลองสัมผัสก่อนนะคะอ่าน้องเอลองเลยลูกน้องเอลองจับก่อนนะคะอ่าจับแบบนี้นะคะ น้องเอรู้สึกยังไงคะแล้วนึกถึงอะไรแต่อย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะคะเก็บเป็นความลับจากนั้นให้ฟังเสียงด้วยลูกขอสิก๊อกก๊อกก๊อกอ่าฟังเสียงฟังเสียง น้องเอคิดว่าเสียงเนี้ยน้องเอนึกถึงอะไรนะคะอุบไว้อุบไว้นะคะคนต่อไปค่ะน้องบีอยากลองแล้ว เดี๋ยวครูจะไปหาน้องบีนะคะ อ่าน้องบีเชิญค่ะ น้องบีจับลูกอ่าจับเลยค่ะไม่ต้องกลัวมันเจ็บลูกจับเลยค่ะแล้วน้องบีลองคิดนะคะว่าจับแล้วน้องบีรู้สึกยังไงแล้วก็นึกถึงอะไรมันคืออะไรนะเก็บเป็นความลับเป็นความลับขอเสียงเลยค่ะขอเสียงเลยลูกเอ๊ะฟังเสียงฟังเสียงเหมือนอะไรนะ อ่าจู้ๆนะคะเดี๋ยวไปหาน้องซีบ้างน้องซีอยากจับแล้ว อ่าน้องซีมาเลยค่ะลูกน้องซีเอามือสองมือเลยค่ะจับนะคะจับจับดูนะคะแล้วน้องซีลองนึกตามนะคะว่าพอจับแล้วนึกถึงอะไรนะคะจากนั้นเคาะหรือลูกเคาะให้เกิดเสียงค่ะเอ๊ะฟังเสียงสิฟังเสียงเหมือนอะไรคะอย่าเพิ่งบอกด้วยนะคะอ่าเห็นไหมเพื่อนๆคนอื่นก็มองตาแป๋วแล้วเดี๋ยวพอจะเดินไปหาทุกๆคนค่ะเอามือกอดอกไว้ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะเดินไปหาทุกคนเลยนะคะ แทนแทนแทนเมื่อกี้นะคะครูออนไปหาเด็กๆครบทุกคนแล้วให้เด็กๆได้ลองสัมผัสแล้วก็เคาะให้เกิดเสียงครูออนจะเฉลยแล้วนะคะว่าเหมือนกับที่เด็กๆคิดไว้ในใจหรือเปล่ามาดูพร้อมกันเลยนะคะอะไรนะอะไรนะ ว้าวคืออะไรคะเด็กๆลูกคืออะไรเอ่ยเหมือนไหมเหมือนที่เด็กๆคิดไหมมันคือ อะไรนะ แตงโม เก่งมากค่ะลูกถูกต้องค่ะมันคือแตงโมนะคะเรามาดูกันนะคะเมื่อกี้ที่เด็กๆสัมผัสโอ้ยหนักนะ หกกิโลกรัมนะคะครูออนไปซื้อมาตลาดข้างโรงเรียนเราเลยนะคะเมื่อกี้เด็กๆที่สัมผัสไปแล้วครบกันทุกคนแล้วแล้วเด็กๆก็ตอบในใจถูกกันหมดเลยเมื่อกี้ตอบพร้อมกันว่าแตงโมเก่งมากเลยนะคะ แล้วเด็กๆลองมาตอบพร้อมกันนะคะว่าเมื่อสัมผัสแล้วนะคะเด็กๆรู้สึกอย่างไรอ่ารู้สึกอย่างไรมันเป็นยังไงนะอะไรนะลูก แข็งอ่าเก่งมากค่ะเปลือกมันแข็งจากนั้นเอาแล้วหน้าตามันเป็นยังไงทรงมันเป็นยังไงบ้างเนาะ อะไรนะลูกอ๋อมันเป็นวงกลมอ่ะน้องเอบอกเป็นลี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 ก็ได้ค่ะแล้วมันสีอะไรนะคะสีอะไร สีเขียวเปลือกมันสีเขียวแล้วก็มันมีลักษณะแข็งใช่ไหมคะ อ่าเก่งมากค่ะ ทุกคนเก่งมากเลยลำดับต่อไปนะคะ หลังจากที่เด็กๆสัมผัสดูแล้วเคาะก๊อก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 ฟังเสียงดูแล้วจากนั้นนะคะครูออนจะผ่าแตงโมดีไหมว้าวเรามาผ่าแตงโมกันเลยดีกว่าค่ะขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะครูออนก็จะมีถาดมาหนึ่งใบเอาแตงโมลูกน่ารักน่ารักของเราวางลงไปนะคะอู้หนักจริงๆเลยหนักมากนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูออนได้ล้างแตงโมแล้วที่เปลือกนะคะสะอาดแล้วแต่ว่าครูออนก็ยังต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งเพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัยนั่นเองและยิ่งในสถานการณ์แบบนี้นะคะสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ ต้องล้างมือบ่อยๆหยิบจับอะไรก็ต้องล้างมือใส่ถุงมือด้วยนะคะเวลาทำอาหารยิ่งดีเลยเมื่อเราทานกับผู้อื่นนะคะเริ่มแล้วนะคะอุปกรณ์ของครูออนก็จะมีมีดด้วยอ่านี่มีดก็ต้องระวังนิดนึงนะคะพร้อมแล้วพร้อมหรือยังเด็กๆขอกำลังใจด้วยค่ะ เสียงปรบมือดังมากเลยค่ะ ขอออกแรงนิดนึงขอขยับนิดนึงนะคะ โอ้โหลูกใหญ่มากเลยค่ะ ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆสังเกตด้านในนะคะว่า มันหน้าตาเป็นยังไงด้านในของมันเนี่ยหลังจากผ่ามาแล้ว อืมแทนแทนแทนเหนียว อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะว้าวแตงโมลูกใหญ่ไหมคะเด็กๆใหญ่มากเลยอ่าเด็กๆดูด้านในนะคะ เห็นสีไหมคะเด็กๆตอบคุณครูหน่อยค่ะว่าเด็กๆเห็นสีอะไรอะไรนะคะ ดังๆหน่อยลูกดังๆหน่อยสีแดงเก่งมากค่ะแล้วเด็กๆเห็นอะไรอีกคะ อ๋อ อะไรนะลูกเม็ดแตงโมเก่งมากค่ะสีอะไรนะสีอะไรเม็ดแตงโม สีดำอ้าวน้องบีบอกว่าเม็ดแตงโมก็กินได้ใช่ค่ะคุณครูเคยเห็นนะคะเขาเอาเม็ดแตงโมกินได้แต่ว่าเขาต้องไปคั่วก่อนไปอบแห้งก่อนนะคะเก่งมากเลยค่ะแสดงว่าเคยทานแน่เลยเด็กๆคนไหนเคยทานเม็ดแตงโมอบแห้งบ้างคะ โอ้โหมีหลายคนเลยอ่ะจากที่ใช้ตามองแล้วเด็กๆเห็นว่ามันเนื้อสีแดงนะคะ แล้วก็มีเม็ดแตงโมเม็ดเล็กๆสีดำจากนั้นขั้นตอนต่อไปเลยค่ะเด็กๆต้องชอบแน่ขั้นตอนนี้ขอเพิ่มถาดอีกใบนะคะ อ่าเราจะมาผ่าแตงโมให้เด็กๆได้ลองชิมกัน ครูออนก็อยากชิมเหมือนกันนะเนี่ยน่ากินจังเลย ขออนุญาตนะคะเด็กๆรอสักครู่ค่ะ ว้าวเนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะแล้วให้เด็กๆลองทานนะคะ นิดนึงนะคะ อ่า สีแดงสดใสมากเลย <laughs> แป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปให้เด็กๆลองทานนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะแป๊บนึงนะคะลูก ว้าวใครจะได้เป็นคนชิมคนแรกเนี่ยใครเสียงดังจะได้ชิมคนสุดท้ายนะใครอยากชิมนั่งตัวตรงลูกนั่งตัวตรงเราแป๊บนึงตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นเงียบกันสนิทเลยกลัวจะไม่ได้ชิมแตงโม อ่าครูก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะลูกนะ เดี๋ยวจะไปหาเด็กๆนะคะว้าว ได้แล้ว ขออนุญาตนะคะ อ่าแตงโมของเราเป็นชิ้นเล็กๆแล้วพร้อมที่จะให้เด็กๆลองชิมแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นก็ให้เด็กๆลองดมดูนะคะว่ามันมีกลิ่นอย่างไรนะคะคุณครูขออนุญาตดมนิดนึง อือหือ หอมจังเลยค่ะหอมมากเลยแล้วก็หอมแบบสดชื่นด้วยไม่รู้ว่าเด็กๆจะเหมือนครูออนหรือเปล่านะต้องลองให้เด็กๆลองดมนะคะหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆลองชิมได้เลยค่ะเดี๋ยวครูออนจะลุกไปหาเด็กๆนะคะ แทนแทนแทน เด็กๆคะหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วนะคะเราจะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องประสาทสัมผัสของเราเมื่อกี้เราทำอะไรกันไปบ้างอย่างแรกเลยนะคะ มือ มือมีหน้าที่อะไรคะมือของเด็กๆมือมีไว้จับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆจากเมื่อกี้นะคะที่เด็กๆได้จับแตงโมแตงโมของเรานะคะเอามือจับจับจับดูแล้วเด็กๆให้ความรู้สึกยังไงคะอ่ะช่วยกันตอบค่ะ อ๋อ ค่ะจากที่ฟังนะคะเด็กๆบอกว่าแตงโมเมื่อมือสัมผัสไปแล้วเปลือกมีลักษณะแข็งมีลักษณะมันๆลื่นๆด้วยอ่าเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะหลังจากที่เด็กๆใช้มือสัมผัสแล้วคุณครูออนให้เด็กๆใช้อะไรต่อคะ อะไรนะคะหูเก่งมากค่ะโดยการเคาะให้เกิดเสียงใช่ไหมคะก๊อกก๊อกก๊อกหู ของเรา มีหน้าที่อะไรคะเด็กๆมีหน้าที่ไว้ฟังฟังเสียงนะคะและอีกอย่างเสียงที่ดังมากเกินไปก็อาจทำให้เกิดอันตรายกับหูของเด็กๆนะคะดังนั้นเด็กๆจะต้องไม่รับฟังเสียงที่ดังมากเกินไปนะคะเพื่อป้องกันหูของเราให้ปลอดภัยนะคะพอฟังเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเคาะแตงโมแล้วเด็กได้ยินได้เสียงดังบางคนได้ยินบอกว่าตอบครูว่าก๊อกก๊อกโอ้บางคนบอกปุ้งปุ้งบางคนบุ๋ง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 โอ้เกิดหลายเสียงเลยนะคะ จากนั้นนะคะพอให้เด็กๆฟังเสร็จแล้วครูออนให้เด็กๆทำอะไรต่อนะให้ทำอะไรต่อคะ ให้มองแตงโมด้านในใช่ไหมคะโดยที่ครูออนผ่าออกมาให้เด็กๆดูอ่าเด็กๆลองดูนะคะเมื่อกี้อ่ะตอบพร้อมกันเลยค่ะผ่าออกมาแล้วว้าวเห็นอะไรบ้างคะ เนื้อสี แดงเก่งมากค่ะ แล้วเห็นอะไรอีกคะ มีเมล็ดเม็ดเล็กๆสีดำเก่งมากค่ะ แล้วก็เห็นเปลือกอ๋อเปลือกเปลือกสีอะไรคะดังๆดังๆสีเขียวบางคนบอกว่าเป็นลายๆด้วยเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยจากนั้นนะคะตาของเรามีหน้าที่ในอะไรคะ ตาของเรามีไว้ดูนะคะไว้มองสิ่งต่างๆนะคะและการที่เราจะมองอะไรนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยอย่างแสงแสงแดดที่จ้าเกินไปหรือแสงไฟที่แรงและสว่างมากเกินไปก็จะทำให้ดวงตาของเราได้รับอันตรายนะคะดังนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงแสงที่มันจ้าและสว่างมากเกินไปและที่สำคัญแม้กระทั่งแสงจากดวงอาทิตย์เราก็ไม่ควรมองโดยตรงนะคะเพราะว่าจะทำให้ตาเราเกิดอันตรายได้นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเด็กๆใช้ตามองดูแตงโมของเราแล้วนะคะคุณครูก็ให้เด็กๆทำอะไรนะ <sighs> ชื่นใจจังเลยครูอยาก ชิมละตอนนี้อยากกินมากเลยค่ะอยากกินน้ำลายไหลแล้วให้เด็กๆดมนั่นเองเก่งมากค่ะเมื่อเด็กๆดมแล้ว ได้กลิ่นแบบไหนคะ ตอบดังๆเลย ว้าวอะไรนะ หอมสดชื่นเก่งมากเลยค่ะ แล้วจมูกของเราอะทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆมาดูกันจมูกมีไว้ดมกลิ่นนั่นเองเห็นไหมคะเมื่อเด็กๆเอาแตงโมมาลองดมดูเด็กๆก็จะได้กลิ่นทันทีเลยใช่ไหมคะว่ามันมีกลิ่นหอมมากแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะแม้กระทั่งเวลาที่เราได้กลิ่นอะไรอย่างเช่นกลิ่นที่มันเป็นสารเคมีเด็กๆจะรู้สึกว่ามันเหม็นใช่ไหมคะฉุนนะคะหรือเด็กๆได้กลิ่นของดอกไม้ ดอกดอกไม้หอมๆเด็กๆก็จะรู้สึกสดชื่นแล้วก็หอมใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งอะไรนะที่คุณแม่เอามาฉีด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 อะไรเอ่ย น้ำหอมใช่เลยค่ะก็จะมีกลิ่นหอมเพราะจมูกของเรามีหน้าที่ในการ ดมกลิ่นค่ะ เก่งมากค่ะลูกต่อไปนะคะเมื่อเด็กๆดมเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายที่ชอบมากเลยเมื่อกี้ให้ชิมแล้วใครยังไม่ได้ชิมคะมีไหมไม่มีชิมแล้วเด็กๆรู้สึกยังไงคะ อร่อยเอาบางคนบอกอร่อยบางคนบอกหวานหมูบางคนบอกอืมอร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากเลยนะคะเมื่อชิมแล้วคุณครูออนก็ชิมแล้วเหมือนกันเพราะว่าปากของเรานะคะมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆอ่า ปากของเรามีไว้พูดและ รับรสชาติของอาหารนะคะอย่างแตงโมเด็กๆชิมเข้าไปมันมีรสชาติหวานเจี๊ยบชื่นใจเลยนะคะนอกจากนั้น รสชาติอื่นๆก็ยังมีอีกนะคะอย่างเช่นเมื่อเด็กๆลอง ชิมน้ำตาลเด็กๆก็รู้สึกหวานเช่นกันใช่ไหมคะเด็กๆชิมอะไรนะเค็มๆเค็มๆน้ำปลาเอาน้องปีบอกเกลือเกลือมีรสชาติยังไงคะ เค็มโอ้โหเค็มบอกเค็มมาก <laughs> เค็มมากนะคะ และนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกนะเมื่อเมื่อผลไม้ลูกเล็กๆกลมๆอืมชิมแบบเข็ดฟันเลยจี๊ดจี๊ดจี๊ด อะไรนะลูก มะนาวเอามีคนบอกจี๊ดจี๊ดมะนาวนะคะค่ะลองชิมมะนาวหรือผลไม้ที่มีอ่า รสเปรี้ยวนั่นเองนะคะเมื่อเด็กๆชิมเข้าไปมะนาวก็มีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกที่รสเปรี้ยว มะยมมีคนบอกมะยมเก่งมากค่ะมีอะไรอีกแสดงว่าเคยทานมีอะไรอีก อ๋อมะม่วงดิบอืมเก่งมากเลยค่ะเด็กๆน่ารักที่สุดเลยนะคะจากวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสรุปได้ว่าเราได้ทำกิจกรรมของเราในหน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้าเด็กๆได้เรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้งห้าทบทวนกันอีกครั้งนะคะหนึ่ง มือมีไว้จับนะคะหรือไว้สัมผัสสิ่งต่างๆนั่นเองต่อไปนะคะอะไรเอ่ย หูของเรามีไว้ทำอะไรคะมีไว้ฟังเสียงนั่นเองต่อไปนะคะ ตา ดวงตาของเรามีไว้ทำอะไรคะมีไว้ดูนะคะต่อไปอะไรเอ่ย จมูกจมูกของเรามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆมีเอาไว้ดมกลิ่นนั่นเองและสุดท้ายอะไรคะ ปากอ่าอยู่ตรงนี้อ่าคุณครูแกล้งชี้ผิดไงคะให้เด็กๆดูว่าคุณครูชี้ถูกหรือเปล่าปากของเรานะคะมีหน้าที่ไว้พูดและรับรสชาตินะคะของอาหารหรือสิ่งที่เราทานเข้าไปนั่นเองอ่าวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรนะคะเด็กๆตอบกันดังๆหน่อยเลยพร้อมกันเลยค่ะหน่วยอะไรเอ่ย อะไรนะคะเก่งมากค่ะเราเรียนเรื่องหน่วยประสาทสัมผัสกันค่ะวันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ สนุกโอ้สนุกมากเลยสนุกที่สุดโอ้โหน่ารักที่สุดเลยค่ะค่ะและคุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์นะคะจากการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะและได้เรียนรู้เรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้าวันนี้นะคะเราก็จะจบกิจกรรมเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาทำกิจกรรมกันใหม่นะคะขอบคุณเด็กๆทุกคนอย่าลืมนะคะสถานการณ์โควิดดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย